คนดูเท่านั้นถ้าเลย 1,000 ผมหมดสิทธิ์จริงๆนะครับเงื่อนไขเราง่ายๆนะใครมาก่อนได้ก่อนนะโอเคไหมพี่
โอเค
พิมพ์ว่ามะม่วงแลกแสนเข้ามาครับผมนะหรืออยากได้100,000พิมพ์มาเลยพี่นะก่อน 1,000 คนดูออกรถกับป๊อปเอาเงินไป 100,000 กลับบ้านหรือจะเลือกขับฟรี6 เดือนดอกเบี้ย 0% โอเคไหมคุณหนุ่มนะ
ครับผม
ไปเซ็นถึงที่ถ้าไม่สะดวกมาไปส่งถึงที่ดูแลหลังการขาย2 ปีแล้วศูนย์ด้วยเป็นไง
โอ้โห
รับประกันว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ก็คือ ไม่มีอะไรต่างกว่ามือหนึ่งแล้วเนี่ยรับประกันเหมือนกันอีกนะมีแค่เลขไมล์แล้วก็
ชักจะเอาอะไรให้แล้วเนาะใช่ไหม
โอ้โหหมดตับละเอามะม่วงมาแลกก็ปอกให้กินอีกอ่ะ
อืม
ถูกไหมนะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงทุกเที่ยงเราจะมีให้นะครับโอ้โหบริษัทนี้มันมีแต่คำว่าให้จริงๆนะคุณหนุ่มนะ
ครับ ขอชมรถครับมะม่วงแลกแสนครับอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยจัดไปแก๊สผ่อน5,000
โอเค
MG ผ่อน3,000อยาก
แจ๊สผ่อน5,000 MG ผ่อน3,000ไม่มีนะครับขอย้ำตรงนี้เลยนะ พี่ผมต้องอ่านคอมเมนต์ให้ลูกค้าเข้าใจนะครับจะได้ไม่มีประเด็นดราม่า
เอาอ่านให้ฟังเลยนะเออ
คุยกันแบบโชะโชะไปเลยนะครับฟอร์ด
เอาความเป็นจริงอ่ะ
เอา ฟอร์ดเรนเจอร์โคตรสวยโคตรดุปีใหม่โคตรโคตรหน้าใหม่ปี 19 ครับผมคันนี้ถูกไหมคุณหนุ่ม
ครับ
นะครับออกใหม่เท่าไหร่ 849,000 บาทราคาเป๊ะไหม
อืมโอ้โหทำมาดีทำการบ้านมาดี
เป๊ะไหม เป๊ะไหม บางคนบอกไม่บอกราคาไม่บอกเงื่อนไขเลยนะครับ 849,000 บาทราคาออกใหม่ครับเป๊ะไหม
<laughs> เป๊ะ
ฮะแล้วยังมาบอกว่าไม่พูดนะครับบอกเลยรวมชุดแต่งไปนะครับสเกิร์ตกระจังหน้าซุ้มล้อซุ้มล้ออะไรจมูกยกสูงนะแม็กล้อนะครับผมนะ roll bar กูคันนี้แม่งแต่งเยอะจังวะ <laughs> สติกเกอร์รอบคันนะครับมือจับเอาอันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไร
No bar
no bar แล้วเนี่ย
ครับผม อันนี้ sport bar
sport bar แย่ด
เออเป็นไงล่ะ คิดว่าซ้ำกันหรือไง
นะนี่ครับฝาท้ายติดให้นี่คิ้วท้ายติดให้นะครับ โอ้โหมือจับท้ายแม่งยังติดคิดดู แล้วเป็นตัว XLT แล้วลายตรงนี้แต่งให้แบบโคตรพรีเมียมนะครับลายนี้จัดให้นะ
ป้าดคันนี้มันคืองามแท้
โคตรงามบอกเลย ออกใหม่เท่าไหร่849ถ้าจะได้ขนาดนี้ผมบอกเลยว่ามี 900,000 ถูกไหม
โอ้โห
ถูกไหมและรถแค่ปี19รถปี2ปีครับ ไปออกใหม่เหมือนที่ผมบอกนะถ้าพี่อยากได้ขนาดนี้เหมือนที่ผมบอกพี่ก็ไปเหอะดาว 200,000 300,000 กว่าจะรอรถแต่งนู่นนี่นั่นถูกไหม
ครับ
ผ่อนหมื่นกว่า
ครับ
ไม่มีหลุดหมื่นผมบอกเลยถูกไหมแต่ถ้าพี่มาหาน้องชายคนนี้ จองมา 1,000 งวด 9,000 หรือ 10,000 นี่แหละประมาณนี้สุดยอดไหม
สุดยอด
ชัดเจนไหม
ชัดเจน
นะราคาขายอยู่ที่ 599,000 บาทครับราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตไม่รวมค่าทำการครับชัดเจน
ชัดเจนตามนั้นครับ
ชัดเจนไหม นะเดี๋ยวมาบอกว่าไม่เงื่อนไขไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนตรงไหนครับให้ทุกเม็ดโอเคไหม
ฟอร์ดสีน้ำเงินผ่อนสีอะไรเนี่ย
นะ
ผ่อน6-7 พันนะครับผม
ฟอร์ดสีน้ำเงินฟอร์ด6-7 พันมีฟอร์ดสี
น้ำเงิน
เทาเงินเทาเงินเทาเงินมันเทาเงินนิดนึง แต่วันนี้เหมือนที่บอกนะตอนนี้กี่คนดูนะพี่ชาย
ตอนนี้พันละ1,200
1,200ขอ 1,500นะ
หมายถึง1,200คุณคูณสองนะ
อ๋อเอางี้ผมขอ 1,100ผมจัดให้อย่างนี้เลย4ประตูแบบนี้ยกสูงแบบนี้แต่เป็นตัวเก่ากว่านี้หน่อยและเดิมๆผมให้อยู่ที่ 7,000 กว่าครับ
ครับผม
เป็นไง
ดาวเท่าไร
500 บาท ผ่อน 7,000 กว่าและดาวแค่500 บาท โอนจองมาเลย500ผมให้1 นาทีครับใครชอบแบบนี้อยากได้แบบนี้โอนจองมา 1,000 ผมให้10 คนเดี๋ยวจัดให้10 คันแบบนี้ผ่อน 9,000 10,000โอเคไหม
ตามนี้
นะและใครอยากได้แบบถูกสุดๆโอนจองมา500เดี๋ยวผมหาให้กับกระบะงวด6ไม่เกิน 7,000 และถ้าเป็น4ประตูไป 7,000 กว่านะครับผมนะจัดไปโอ้โห นะครับมะม่วงมันเสริมพลังจริงๆเลยนะครับผมนะ
ผมไม่มีเครดิต
ผมไม่มีเครดิตต้องดาวครับพูดอ่ะชัดเจนไหม
เออมา
ชัดเจนนะ ไม่มีเครดิตไม่ดาวน้อยมีอยู่นะแต่
แต่ต้องเป็นบางคัน
คือ มันต้องเป็นคันที่ผมเลือกให้ หรือถ้าไม่ดาวเลยเนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่ต่อให้ดาวก็ดาวไม่เยอะดาว 5% ถูกไหมใช่ไหม นะ 5% เนาะประมาณนี้นะ
ครับ ครับผมคุณหนุ่มพรุ่งนี้อะไรเนี่ย แบบคันนี้นะครับโอ้ผมจัดให้เลยครับผมนะ
โอ้โหอยากได้อะไรไม่จัดให้บ้างนะครับ
เดี๋ยวผมจะจัดให้จริงๆนะครับพี่
เหมือนที่บอกนะใครอยากได้งี้พิมพ์ว่าอยากได้ ให้มันขึ้นผู้แชร์แชร์รัวๆไปใครมาไม่ทันไลน์นี้ใครดูย้อนหลังหมดสิทธิ์โอเคไหมชัดเจนนะไม่ดราม่าไม่งองแงนะครับผมให้สำหรับคนที่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์ว่าอยากได้และกดแชร์เท่านั้นโอเคไหม
ครับ ชัดเจน โอเค
ใครมาไม่ทันไปเอาคนที่แชร์แล้ว
ครับผม
นะ
ขึ้นอยู่เครดิตด้วยนะพี่นะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องมาเช็คเครดิตกันก่อนนะพี่นะ
ขึ้นอยู่กับเครดิตขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะ นะครับ
ให้มันให้ไม่ยาก
นะครับมันไม่ยากพี่ผมบอกเลยมันไม่มีอะไรยากหรอกครับกับน้องป๊อปอายอ่ะน้องบอกตรงนี้เลย จัดไปอ่ะมาเรามาดูเวทกันดีกว่านะตอนนี้กี่คนดูแล้วพี่ชาย
ตอนนี้1,080
อ่ะ1,100เดี๋ยวพาไปดูกันละและถ้าถึง 1,200 ขอ 1,300 ถ้า 1,200 ไม่คุ้มว่ะ
อืม
ผมจัดให้ฟอร์ดไม่ใช่แบบนี้หรอกเป็นแคปนะ
อืม
ผ่อน 3,000 กว่าตลอดสัญญา
ตั้ง
นะ 3,000 กว่าตลอดสัญญาครับพี่เอาไปเลย นะครับผมนะหา Ford Everest ครับจัดมาเลยครับพี่ชาย นะ Ford Everest ออกใหม่
รู้สึกมันจะเยอะนะ
Ford Everest ออกใหม่ใช้ 200,000 ไหม
ครับ
นะครับผ่อน 200,000 เอ้ยใช้เงินออกรถ 200,000 ผ่อน 20,000 ไหม มาหาผมนะไม่ต้องครับ เอาเงินกลับบ้านมาได้100,000งวดไม่ถึง20,000พี่นี่ให้ดูนะให้ดูครับผมให้ดูนะครับผมนะ
อยากได้โอ้โหอยากได้เยอะมากเลยนะครับ
ให้มันขึ้นผู้ใหญ่มายังไงวะ สวิฟหน้าใหม่โคตรสวยครับออกใหม่ใช้เงินเกือบแสนยังผ่อน 7,000 ถูกไหมมาหาผมครับเอามา500พอ ผ่อน 5-6 พันตัวเนี้ยเฮ้ย 6-7 พัน 6-7 พันหน้าใหม่สวยไหม 6-7 พันได้ไหม
สวยเจ็ดเอออ่ะได้
6-7 พัน 6-7 พันไม่เกินนี้ เอ้า ไม่ถึง 8,000 เกิน 8,000 นี่เหยียบปากเลยนะถ้ามีเครดิตดี
ไม่ถึงเลยไม่ถึง 1,000,000%
ไม่ถึงร้อยไม่ถึงครับยังไงก็ไม่ถึงซิตี้ออกรถได้เงินเท่าไหร่
ซิตี้ตัวนี้เหรออันนี้ลูกค้าพี่เขาไม่เอาเป็นเงินเขาคือเอาเป็นผ่อนถูก
อ๋อของเขาเอารถลงนะแต่ตอนแรกถ้าจะเอาเงินกลับได้เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ก็ได้
100,000 บาทครับพี่นะ RS โคตรสวยโคตรสุดไม่ต้องรอของด้วยนะเพราะว่าล่าสุดอันนี้บางอย่างนะครับไม่ดราม่าบางคนบอกอุ้ยทำไมบอสต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้ผมเอาความจริงมาพูดผมได้ยินจากลูกค้ามาลูกค้าเป็นคนพูดผมเลยเอามาสื่อให้มันถึงพี่เพราะบางคนโดนใจเรื่องแบบว่าอุ้ย แม่งรอรถนานว่ะ
อืม
รถก็ต้องใช้ถูกไหมเออนะมันต้องบางคนเนี่ยกระบะมันต้องไปขนของเนาะมันรอไม่ได้
ครับผม
ลูกล่าสุด D-Max เมื่อเช้ามาออกเห็นไหม
อืม MGHS ครับผมโอ้ยเจาะจงมากเลยนะ
MGHS โอ้โหโคตรชอบนะครับเอางี้ออกใหม่ใช้เงิน180,000ผ่อน 8,000 ไหมผมให้พี่ใช้8 บาทมา
H H นะ
H ชูเหรอ
H H เออ H hat หัวเนี่ยเออ
เอา H ฮ่องกงโอ้ยอีพอ
อ่า เออ
นะ ก็ออกใหม่300,000ผ่อน 13,000 ไหม
ประมาณนั้นนะ
ผมให้3 บาท ผ่อน 13,000 เท่ากับป้ายแดง
ครับ
นะเอาไปพี่นะ
รถมีนะรถเป็นตัว ท็อปสุดเลยแหละไป
เรือธงตัวเรือธงของเขาเลย ใส่ประตูยกสูงผ่อน 6,000 กว่า นี่สภาพผ่อน 6,000 กว่ายังสวยขนาดนี้เดี๋ยวเจอฟอร์ด4ประตูผ่อน 7,000 กว่าแล้วขี้หยอดแน่นอน
ครับผม
นะใครอยากได้พิมพ์เลข7แชร์7กลุ่มหัวใจรัวๆรอ7ประตูฟอร์ดกันเลยทีเดียวเชียวครับผมนะครับผมนะ
ถามหลายครั้งแล้วถามมาใหม่ได้เลยพี่
มาถามอีกถามอีกถามมา
ถามอีกถามอีกนะ
ถามอีกเดี๋ยวถามมาเดี๋ยวจัดให้นะ มาด้า2เครื่องดีเซลไหม
ดีเซลนี่
ออกใหม่800,000 ไปดูได้นะครับ700,000เกือบ800,000นะคันนี้ผมขายลูกค้าไป
เออ
4-5 แสนครับ
โอ้โห
ออกใหม่เหมือนที่ผมบอกนะใช้เงินแสน2 แสนออกรถผ่อนยังเกือบหมื่นถูกไหมแต่มาหาผมนะครับ กลับบ้าน100,000งวดไม่ถึงหมื่นครับ
เออเอาตามนั้นล่ะ
ผมให้ที่สุด และที่สุดและต้องที่สุดเลยนะครับนะสำหรับใครโอ้โหแม่งโคตรโดนใจว่ะอยากให้ ป๊อปอายแล้วก็หนุ่มดูแลนะเป็นการพิเศษพิมพ์ว่าจองโปรโอนจองมา 1,000 จบจากรายนี้ผมสองคนโทรหาแต่ขอย้ำขอคนไม่ติดเครดิตขอคนอยากได้รถจริงๆนะครับโอเคไหมคุณหนุ่ม
ต้องย้ำนะขอบคุณไม่ติดเครดิต
เอ อนะ
ประมาณนี้นะ แต่ที่จองนี่คือโอ้โห
ชุบปาปิชุบปาโป๊ะนะครับก็มีบ้างกันเป็นเรื่องธรรมดานะ ยังไง ดีแม็ก
อะไรเนี่ยของใครวะ
โคตรสวย4ประตู ใครออกคันนี้เอางี้ ใครออกคันนี้นะ ฟังดีๆฟังชัดๆนะครับใครออกคันนี้ ออกใหม่4ประตูไม่ว่าจะตัวเตี้ยตัวอะไรก็ตามอะดาวเป็นแสนบาทเป็นหมื่นถูกไหม
ครับ
วันนี้ผมคันนี้มันเดิมไหม คือมันก็สวยอยู่นะแต่แม็กกับผมถอดออกผมสลับไปอีกคันนึง
แปลว
แต่ถ้าใครจองมาในไลน์นี้นะผมให้จองมา500แบบ sample พอ นะจองมา sample พอ ผมให้กลับบ้าน 50,000 งวดอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทถึง 10,000 โอเคไหม
ทำไมมันเยอะ
ให้กลับบ้าน 50,000 งวด 9,000 กว่าบาทถึง 10,000 ครับ4ประตู D-Max ตัวเตี้ยครับหล่อๆแบบ ชุบปะปีไหม นะ เอาไปเลยโอ้เริ่มดัน วันนี้ดันมากนะผมบอกนะ
ดู H F H H F
ไปอยากดูก็จัดให้ไป
เอาไป
เฮ้ยคันนี้รถใครมาวะโคตรสวยคันนี้มันมีคนฝากแล้วนะ ไม่ใช่เขาเตรียมปล่อยแล้วเนี่ย อ้าวอ๋อยังโอ้โห คันนี้คือแอตลีดนะครับผม อย่าทำไปเล่นนะ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่หนุ่ม
มิตซูบิชิ
มิตซูบิชิแอตลีดนะครับออกใหม่ 8-9 แสนเลยนะถูกไหม วันนี้บอกครับออกใหม่เกือบล้านแต่ผมขายอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทเฉพาะในรายนี้ใครจะเอาโอนจองมาใน 1,000 โอเคไหม
ได้เลยจัดไป
ออก 1,000 งวดอยู่ที่ 9,000 10,000 ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ของแต่งจากโรงงานตัวแอตลีด4ประตูเบาะหนังดำ หล่อโคตรๆนะครับเห็นคันนี้พี่ไปเขาทำเรื่องอยู่นี่
พี่แบงค์เขาซื้อสดแล้วจ้ะ
แม่เป็นไงล่ะมึง
<laughs> มาทำลงทำเรื่อง
<laughs> ซื้อ มาทำเรื่องเลยแหละ มาซื้อสดนี่มานะครับผมนะ จัดให้นะครับแอคคอร์ดเนี่ยโคตรสุดป้ายแดงล้าน3 ล้าน 4ผมขาย 700,000เอาขายครึ่งเดียวหน้าใหม่อยู่ด้วยแม็กเลนโซ่นะครับยางออกมาใหม่ล่าสุดเลย สุดว่ะ
เอา
สุดว่ะให้สุดว่ะ ออกใหม่ดาว 200,000 ผ่อน 20,000 ครับผมให้พี่กลับบ้าน 200,000 งวดยังไม่ถึง 20,000 เลยคันนี้
โอ้โหจัดไป
เป็นไง ถูกไหมงวดยังหมื่นกว่าบาทพี่
ได้เงินกลับบ้านจริงเหรอ
อ้าวเพื่อนเล่นเหรอครับ ผมก็โอ้โหจัดมาให้ไม่รู้กี่คนละ <laughs> นะครับผมก็ จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับบ๊ายบายนะ โหตอนนี้เหนียวเท้าเพราะอะไร ไอ้น้ำมะม่วงมันหน่อยใส่เท้านะครับเหนียวเดินหงิดหยาดหงิดหยาดกันอยู่นะตอนนี้
นี่เลยพี่มาถึงแล้ว H H S
HS นะครับจัดให้ตามคำขอออกใหม่ล้านเอ็ดล้านสองไหม
ครับผม
นะถูกไหม
ใช่ครับ
ผมขายเลย 700,000 กว่าบาท
แปลว
สุดๆไหม
สุดแล้วนะ
สุดไหม
สุด
ออกใหม่ใช้300,000ผ่อน 13,000นะผมใช้3 บาท ผ่อน 13,000เท่ากับป้ายแดง
โอ้โหวชิราพรพี่นะจองนะฮะจอง
โอนจองมาเลขบัญชี 0601967774 จะมีเจ้าที่ติดต่อกลับภายใน24
จอง
ชั่วโมงเงื่อนไขไม่โอเคคืนให้
ครับผม
มาดูรถแล้วมันไม่เน่ามันอะไรผมคืนให้ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าจองแล้วไม่ทำอะไรเลยนิ่งเงียบมิดนะครับอย่าจอง
ครับ
แล้วผมไม่คืนด้วยนะมันเสียเวลากันหมดนะพี่นะ นะครับมันเสียคนที่เขาอยากได้รถจริงๆแต่ถ้าพี่อยากได้จริงอยากเจอโปรหนักๆจัดเต็มๆออกง่ายๆ โอนมาเลยรับรองว่าชีวิตนี้พี่ไม่ผิดหวังหรอกถ้าพี่อยากมีรถขับ มาหาป๊อปต้องได้ขับครับรถนะพี่โอเคไหม เอาผมถามพี่หนุ่มจริงถ้าอาชีพชัดเจนนะเดินมาเอาไม่ต้องมีเครดิตก็ได้เอาถ้าอยากได้ขับรถพี่ว่าไม่มีทางไหมที่ยังไม่ได้ขับ
โอเค ทำไมจะไม่มีนะ
ไม่มีนะไม่มีทางที่จะไม่ได้ขับ ผมเนี่ยโอ้
เดี๋ยวให้ดู HS ก่อน มานี่นะพี่นะ HS HS คันนี้ได้100,000กลับบ้านด้วยไหม
ได้100,000
เต็มเลยนะได้เลย
ถ้าซื้อ 899ให้กับบ้าน100,000ซื้อ799ไม่ได้เงินกลับชุจบไหม
ครับ
นะรู้เรื่องนะครับ
พูดง่ายๆจะ
ให้ถึง200,000ไหมวะไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ฮอด
ไม่ถึงนะตึงนะ
ครับผม
นะครับแต่อย่าลองของนะครับ ผมสามารถให้พี่1คันแถม1คันได้
อืม
และผมไม่ได้แถมรถกระโหลกกะลานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถแถมดิจริงหรือเปล่าน้องซื้อ1คันแถม1คันนี้มันขนาดไหนวะก็เอาง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวพี่จะมองไม่เห็นภาพที่มันชัดเจนใช่ไหม ก็ออกรถ1คันแถมเงินกลับบ้าน400,000น่ะ
เออ
ก็โอ้โหพี่จะซื้อกี่คันน่ะ
ก็เถื่อนอยู่นะ ครับผม
นะ
วันอาทิตย์นี้ครับ
ไม่หยุดครับผมเปิดทุกวันนะครับวันอาทิตย์ก็เปิดเนี่ยแถมยาริสครับ ก็เอาชี้เลย ซื้ออีเนี้ย แถมอีเนี้ย เป็นไง นะครับเอาให้มันรู้เรื่องนะครับผมนะ จัดให้แบบพรีเมียมนะครับผมนะเฮ้ยคันนี้ก็โคตรสวยนี่ เฮ้ยคันนี้อะไรของพี่ไปวะเมื่อไหร่ลูกค้าจะมารับวะเนี่ย โอ้กูตามเคสขาวเคสเขียวไม่ขยับโอ้ย นะโอ้ลีเจนเดอร์ว่าไงคุณหนุ่ม
ดินเดอร์ผมนะ
ออกใหม่ เอาของคุณจัดแล้วเหรอ
อ่ะ
จัดแล้วเหรอ
จัดแล้ว
ใช่ไหม
ครับผมแล้วขายแบบโอ้โห
ยังไงเงี้ย
เหลือล้านห้า
เหลือ1.5 ล้านจริงเหรอเนี่ย
อืม
โอ้โห ออกใหม่มั้ง1.8 ล้านกับ1.9 ล้านเลยไม่ใช่เหรอ
ขายเอาฮาเฉยนะอันนี้
ไอ้คำว่าอยากให้ลูกค้าได้ใช้นี่ <laughs> ชิบหายมาหมดแล้วนะ เอา1.5 ล้านก็1.5 ล้านวะ อ้ายโคตร
ล้านห้ากว่าอยู่นะ
1.5 ล้านกว่าไงก็นั่นแหละ
กว่าอยู่นะ
โอ้จะถามว่าคุ้มไหมออกใหม่ก็1.8 ล้าน 1.9 ล้านอ่ะถูกไหม
ครับผม
ไม่หลักพันไหมเนี่ย
ไม่หลักพัน
ไม่หลักพันยังไม่ถึงหมื่นอ่ะแต่พี่ save เงินไปเกือบ500,000อ่ะ ก็ประมาณ 2-3 แสนไหม
เออ
เฮ้ยไม่ดิมัน1.8 ล้านกว่าถูกไหม
ครับ
ก็300,000เกือบ400,000เนาะ
ครับแต่รถมันเพียบเลยนะ
เลือกมาเทียบนะ
เพียบเลยครับ
ก็ศูนย์ทุกอย่างอะครับเอาง่ายๆเนี่ย ถ้าพี่ซื้อเป็นเงินผ่อนก็ออกใหม่ดาว 3-4 แสนไหม
ครับ
มาหาเราให้กลับบ้านสัก200,000ก็ยังไหวโอ้โห ถ้าตัวเนี้ยให้กลับบ้าน400,000ยังไหวเลย โอเคไหม
โอเค
เอาง่ายๆอ่ะพี่ไปออกใหม่ใช้400,000มาหาผมได้400,000กลับบ้านถ้าเป็นตัวเนี้ยประมาณนั้นอันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับผมนะ เฮ้ยแต่เจอกรุงศรีเข้าไปก็รู้เรื่องอยู่นะ เราจัดให้ได้นะ
1,200คนดู1,200แล้วตอนนี้
สวัสดี 1,200 คนดูป๊าดพุงจะแตกนะครับ <laughs> กินหลายโพดนะครับผมนะ ไป เดี๋ยวไปจัดเก่งให้สักนิดหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่กระบะต่อโอเคไหมคุณหนุ่มนะครับผมนะ เนี่ย อะไร ผู้หายใจไม่ทัน เหนื่อย นะ
ได้ออกไปสกอตไหมไม่ใช่ไหม
ไม่ดิโอ้โห
โอ้โหแต่ละคนนี่แม่ง
รู้สังขารเลยอะออกไปสคอตรู้เลยอะ สนุกเช้าลำบากเที่ยงนะครับเย็นตายนะกูบอกเลย นี่ครับ เอาติดโคตรเถื่อนโคตรสุดโคตรสวยมีขาวดำเลือกเอาเลย ออกใหม่900,000เกับล้านอะ
ครับ
ผมขาย500,000กว่าเป็นไง นี่ผมโคตรให้พี่เลยนะ
ให้เนี่ย
1.8 ไมล์หลักหมื่นครับไมล์30,000
อืม
โคตรใหม่
อืม
ใหม่ไหมโอ้โหไมล์30,000พี่ชาย
ไม่ แน่นอนจิมจิม
ไมล์30,000ครับเอาจริงๆพี่โคตรสวยเลยคันนี้ สวยมากนะ ออกใหม่ดาว 2-3 แสน งวดไม่หลุดหมื่นถูกไหม ใครจะเอาโอนจองมา1,000ไป ผมให้เวลา1 นาทีนะ ให้เลยงวด 9,000 10,000โอ้โห
เอาเข้าไป
มันกระจอกไป ใครโอนจองนะภายใน1 นาทีนี้โอนจองมา 1,000 ให้งวด 9,000 10,000นะแต่ถ้าใครโอนจองมา10,000ให้กลับบ้านไปเลย50,000งวด 9,000 10,000ครับเป็นไงใจแลกใจ
ตามนั้นนะ 50,000นะ ได้50,000 นะ
ได้ 50,000นะเอาติปอีกเพิ่มโปรไปอีกครับ ใครจะเอาโปรโมชั่นจองไว้ให้เพื่อนอะไรไว้เพื่อนนะแคปหน้าจอเลยนะครับแล้วพิมพ์คำว่า อยากได้เข้ามาอยากได้เงินแสนอยากได้โปรพิมพ์ไว้แชร์ไว้ให้เพื่อนโอเคไหมคุณหนุ่ม
เออ
นะแชร์ไว้ให้เพื่อนเลย นะครับผมไปไหนอะ
ไม่อ้อมมาอีกฝั่งนี้เอ้ย
อันนี้ไม่ใช่นี่ นะผม ไปต่อ นะครับไปต่อนะ มา เจอเก่งหน่อยเอ้ยวันนี้มีเสียไหม เสียมาดูเสียวี
เนี่ย เสีย
<laughs> นะครับโอ้ยแกบอกโอ้เงื่อนไขโคตรโดนว่ะ ออกใหม่ก็ ดาว200,000ผ่อน20,000ไหมประมาณนี้ไหม
ครับผมประมาณนั้นแหละครับ
มาหาผมเอาไปสัก100,000ไปพี่ไปลงทุนกันไป งวดไม่ถึง20,000ครับ CRV 7ที่นั่งตัวใหม่ครับหน้าใหม่กิ๊บ สวยไหมคุณหนุ่ม
โคตรสวย
เฮ้ยเห็นฮุนไดไอ้ HS นี้มันมีคนทำเรื่องแล้วนะ
ZS ZS
ZS
อ่า
ดัน มันมีโซนิคคันหนึ่งอะ ผ่อน 2-3 พัน
มันมีคันหนึ่ง
โคตรเถื่อน
คันหนึ่งนะ
ใครจะเอานะโอนจองมา500ตอนนี้เดี๋ยวจัดให้คันหนึ่งผ่อน 2-3 พัน
ครับผม
นะครับจับ โซนิกนะครับโคตรสวย
ครับแต่เชฟเนี่ยบอกกันนะ ขอลูกค้าแข็งๆนิดนึงนะ
ใช่
ครับผม
โคตรแข็งอ่ะ
จริงอยู่
แข็งโป๊กอ่ะผมบอกเลย
ผม
มันดุนะผมบอกก่อน คิดดีๆถูกสะใจนะครับ
ผ่อนถูกแบบผ่อนถูกเลยแหละครับผมนะ
นี่ มาด้า3นะครับ เอ๊ะมันวางยากจังเลยเว้ย
โอ้ตั้งห่วงดีเหรอวะ
ลองดูแล้วนะ มาด้า3นะครับ
มีใครเอาไปหรือยัง
จอง3ลายอ่ะลองเสี่ยงโชคดูได้นะครับแล้วปัญหาตรงพี่ไปคนเดียว3ลาย
เพื่อแล้วแม่งมีตั้งสองคัน
นั่นแหละก็จะทำไป2คันนี้แหละ
เออ โอ้
เฮียน่าจะขายอยู่นะครับ
ครับ
ก็จัดให้โอเคไหมคุณหนุ่มนะ
โอเคครับ
โอ้ก็ เข้าใจนะตอนลูกค้ามาพร้อมกันเพราะอะไรออกใหม่เท่าไหร่
ออกใหม่ก็เป็นล้านเกือบล้านไปแล้วตัว S นะ
โอ้ อย่าทำเป็นเล่นนะครับไม่ใช่ตลกนะครับออกใหม่เนี่ย900,000ถูกไหม
ครับ
ผมขายไปลูกค้ามา450,000 460,000มั้ง
ครับ
เป็นไงโอ้ราคาเป๊ะไหมบอกเป๊ะไหม
เป๊ะเลย
บอกเป๊ะไหม
เป๊ะมาก
ราคาเงินสดตัดโปรนะเอาไปไม่รวมแบบเรื่องข้ามการนะครับ
MG เหลียง
โอ้ไปอีกแล้ว
ครับ
อยู่ไหนล่ะ
ใกล้ๆใกล้ๆ
นี่ ให้เดินให้เฮ้ย
จะผมทำไปแล้วนะ
แต่ผมให้ไฮไลท์เลยนะ ยาริส โอ้โห
เสียงโคตรเป็นตาย่าน
ทำไมเป็นเสียงอย่างเงี้ย
ก็ ทำดีๆ
อันนี้นะครับ โอ้ตอนแรกถ้าไม่ใช่เสียงรถวอนี้หลอนเลยนะผมบอกก่อน
หลอนนะเหมือนไม่ใช่เสียงรถ
โอ้โห100 เมตรเลยนะเนี่ยนะครับอ่ะ ผมมียาริสอย่างนี้ผมไปถามมาให้พวกพี่ละถ้าพวกพี่ไปออกใหม่อ่ะกำเงินไปเลย 4-5 หมื่นผ่อน 9,000 ใช่ไหม แต่พี่มาหาน้องนะถ้าพี่เปิดใจให้น้องหน่อยไม่หลักพัน น้องให้เงินกลับบ้าน100,000ผ่อน 9,000
โอ้โห
เป็นไง
โคตรสุดอะ
สุดไหม
สุดนะครับผม
โอนจองมา 1,000 ผมให้แค่10 คน
เอาใจคนทุนน้อยน่ารักเยี่ยมเลยขอให้เจริญเจริญอนาคตนะเธอ
นะครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับพี่ครับขอให้พี่ร่ำพี่รวยเหมือนกันนะครับ
งานลำบ
<laughs> โอ้โห นะครับอวยพรหรือเรียงความ <laughs> ยาวเหลือเกินแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับเราถามว่าเอาจริงๆถ้าทำแล้วมีความสุขไม่มีใครมาไลฟ์ทุกวัน3 ทุ่ม นะผมรู้สึกนะผมมีความสุขที่เฮ้ยเราให้ลูกค้าได้ขี่ว่ะชอบในความรู้สึกที่ลูกค้าเดินมาแล้วว้ยน้องป๊อปว้าวครับ ไอ้ได้ขี่พอโตเบ้ยภูมิใจหลายผมบอกเลยนะครับ ภูมิใจในอาชีพนะครับ นะ ถึงบางคนจะบูลลี่ว่าน้องขายรถมือสองก็แล้วเถอะ
นะครับ
ใช่ไหม
ขอสีประตูสีน้ำเงินหน่อย
เฮ้ยผ่อน 7,000 กว่าครับ
มีแต่คนสีเอา
นะครับเนี่ยมันขายนี่มากกันหลายเฮ้ย MG5 พี่ปะ
MG5 พี่
เฮ้ย
เอวับกันกับพี่แบงค์
โอ้โห นะครับผมนะ มาครับได้ข่าวว่าวันนี้โทรไม่รับแล้วด้วย
ธนชาติ
ชาติ
โดนไปน็อกหนึ่งแล้ว
เสาร์อาทิตย์ นะครับมาแบบ เมาหนึ่งดอกไป
ธนชาติกับ KK นะครับผมจัดไป
นะครับโอ้โหนับหนึ่งแล้วนะ
หนึ่งน็อกแล้ว
แล้วของพี่ครบยัง
ของพี่เอกซันครบครับ
โอ้ยไฟแนนซ์อะไร
นี่มันนำเตะ
ไฟแนนซ์อะไร
เค
โอ้โหเจอมวยหินหน่อย
สลารี่ด้วยครับผม
ฮะ อะไรวะฟอยอะไรฟอยอะไรมันชื่ออะไรวะ
แม็กเกเกอร์
แม็กเกเกอร์นะมึงหรือมันจะสู้ไมค์ไทสันวะ นะครับเดี๋ยวรู้เรื่องนะ
ไปครับ
วัดกันอีกแล้ว หาเหนื่อยอีกแล้ว
แต่อีกคันก็ต้องยอมเข้าไปนะออส
เอาธรรมดา อันนั้นมันเจอปลาเกียวอ่ะพี่
เราลูกผู้ชายนะ
มันเจอปลาเกียวนะมันก็ต้องนิดนึงนะนิดนึง นะครับผมนะ
ที่แฮชแบ็กยังบอกมี
นะครับเฮ้ยแต่ก่อนอ่ะมันจะโคตรหาเว้ยมันจะมีรถแมนยูคันหนึ่งอ่ะโอ้โห ยับบอกเลยโอ้โหในนี้นึกว่าไม่ใช่เต็นท์รถแล้วอ่ะนะตอนไลฟ์สดวันนั้นอ่ะนึกว่าสนามบอล โอ้โหแดงเดือดนะผมบอกเลยนะครับก็เป็นสีสันของการไลฟ์สดกันไปนะไปดูรถข้างหลังได้แล้วปะ
ไปดิ
มา ไปครับพิมพ์เลข3แชร์3กลุ่มหัวใจรัวเข้ามากับกระบะ Ford Cab ออกรถ3 บาทผ่อน 3,000 แล้วมีคันหนึ่งเป็นตอนเดียวผ่อน 2,000 กว่าซูซูกิแครี่นะครับสายทำมาหากินนะครับ3 บาทเนี่ยเฉพาะลูกค้าเครดิตดีเท่านั้นโอเคไหม
อืม
ไม่มีเครดิตไม่ได้นะครับผมพูดเลยนะครับแล้ววันนี้ก็ อาจจะขออภัยลูกค้าจริงๆนะครับที่แต่งตัวไม่สุภาพนะ
ครับผม
ใจจริงก็อยาก เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่สูทผูกไทมาไลฟ์นะครับ นะจริงๆ
สูตรผูกไทใส่สแล็กเลยนะครับ
อยากใส่สูทผูกไทกางเกงสแล็กนะครับผมนะรองเท้าคัตชูนะพี่ แต่บรรยากาศฟ้าฝนมันตกนะครับผมก็เลยเอ้ยโอ้โหยังไง
ดาวหนึ่งผ่อน25มีไหมครับเก๋ง
เก่งดาว 10,000 ผ่อน 2,500 ยากอยู่ไม่มีหรอกพี่ ไหมมีไหมวะ
ตรงมีคันนึงนะ
เฮ้ยมันมีมาร์ทนี่มันมีมาร์ทนี่มันมีมาร์ทนี่
มา ร์ทก็ได้แต่ขอแน่นๆหน่อย
มาร์ทขอแค่มีเครดิต